เราเที่ยงกันเลยเนาะ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการอะไรก็ไม่รู้ทางช่องอะไรก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับ ยังนึกไม่ออก <laughs> พอดีว่าแบบจับจูดนิดนึงนะ <laughs> แบบว่าจิตรกรเนาะศิลปินเพิ่นอยากให้มาซอยนำเสนอภาพเขียน ครับผมภาพเขียนสี อ่าฮะอันนี้เขาเรียกเขาใช้ได้ครับ เขาใช้เทคนิคอะไรยังไง
สีน้ำคือเขียนผ้าใบ
ครับ อ่าฮะ
เขียนผ้าใบในถ่ายเลยก็ถ่ายเลยถ่ายเลย
อ๋อครับ
กลางชั่วคราวนะ
อ่าฮะ
กลางเลย
โอเค
ชัดไหมชัดไหม
นี่ ชัดครับ
พอได้ไหม
ชัดได้ครับ
ตัวเองฟังตัวเอง
อือฮึ
โอเค ดูก่อนเนาะ
โอเคครับ อันนี้ก็คืออยู่ในท้องเรื่องของพระเวสสันดรชาดกเนาะก็คือพระพุทธเจ้า10 ชาติ
ครับ เริ่มเขียนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จนะครับ
งานเพิ่งเริ่มต้น
ใช่ งานเพิ่งเริ่มต้นเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยบอกว่า
ครับ ได้ครับ กดไลค์กดแชร์ ก็
พระอินทร์โอเคไหมชัดไหมยัง
ชัดครับ สามารถที่จะประมูลภาพเหล่านี้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นงานของเขาแล้ว
ไม่ อ๋อเหรออ๋อนี่มีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้ว มีเจ้าของแล้ว
โอเคครับผม อ่ะ
เอามาให้ชมกันนะ
ครับ <laughs> ขออนุญาต
คือเจ้าของยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> ขออนุญาตเจ้าของ
ยังไม่ได้ดูเลย
ผลงานด้วยที่แบบว่า
ยังไม่ได้ดูเลย
อ่าฮะที่แบบว่ามาซื้อผลงานไปแล้ว แต่ว่าเราขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ เพราะว่า
เจ้าของคน
ถ้าไม่มีคนมาจ้างทำคนมาจ้างวาดเราก็คงจะไม่ได้วาด <laughs> ถูกไหมครับ อ่าฮะประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะวาดตามแบบกำแพงวัด
แล้วก็เพจวัดได้
กำแพงโบสถ์อะไรอย่างนี้ได้หมดเพดานอะไรได้
แล้วงานปั้น ด้วยนะงานปั้นพญานาคอะไรได้หมด
ใช่ไหมครับอ่าฮะ
งานปั้นปูนสดด้วย
อ่าฮะ
ถ่ายชัดหรือยังพี่เนี่ย
ครับ
โอเคเนาะ
ชัดครับ โอเคครับอ่าฮะมีสองภาพนี้เหรอครับ
สภาพยังไม่เสร็จกำลังเริ่มทำ
อ๋อกำลังเริ่มทำอืม
โอเคครับอ่ะ โอเค
โอเคครับ
หันกล้องได้จ้ะ
ครับ
ได้จะเก็บ
ก็ <coughs> แสดงว่าจะมีอุ้ยระวังเด็กเอาพู่กันมาระบายเพิ่มนะครับ
เพราะว่ามันจะเก็บสีแล้วมันจะเก็บสีแล้ว โอเคถ่ายแล้วเสร็จแล้วพี่แค่นี้เนาะ
<laughs> ครับ เสร็จแล้วครับ
โอเค
ก็อันนี้เป็น
งานเริ่มต้น
ชาติไหนครับเนี่ย
เวสสันดรชาดกตอนนี้แหละตอนชาติ
อันนี้คือตอนชีเปลือย
ตอนนี้เป็นชูชก
ชูชก
ชูชกตอนนี้ตอน
อ่าฮะ
ขอพรพระอินทร์
ขอพรพระอินทร์ครับ ก็คือต้องมี10ชาติใช่ไหม
อย่างน้อย13โอ้โห
13
13โอ้
ใช่ไหมครับก็คือ
โห มาตรงนี้
ถ้าเคยไป
มาตรงนี้
ร่วมงานบุญพระ บ้านเฮาเอิ้นบุญพเวทนะ แต่ว่าถ้าออกเสียงตามภาคกลางก็คือบุญพระเวสสันดร บุญที่ว่าด้วยเรื่องของพระเวสเกี่ยวกับพระเวสสันดร
พระเวสสันดร การทาน
ชาดกอ่ะฮะ
เกี่ยวกับการทานนะ
ใช่ครับ เขาก็จะ ระบายสีภาพ
เกี่ยวกับ
เขาก็จะวาดภาพเรียงร้อยต่อกันไปแบบทุกทั้ง10ชาติใช่ไหมครับไม่ใช่10ชาติสิ
เป็นภาพแบบ 13กัน
13กันอ่าฮะ
มา มาเร็วเร็ว
เออประมาณนั้นแหละ คือไม่มีความรู้เลยนะ <laughs> แต่ว่าเราสามารถที่จะ คลิปนี้วัตถุประสงค์ก็คือจะโปรโมท
ถ้า ชมเฉย
จะโปรโมทแบบว่าจิตรกรนะฮะศิลปินของเราในวันนี้นะก็
มีงานจ้างก็ส่งงานมาได้
ใช่ครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงเนาะ
ช่างอ้วน
ช่างอ้วนนะครับเบอร์โทรศัพท์
097
ไม่
097
เอาไปลูกมันวนเพิ่นในหลัง
014
014
7106
7106นะครับ
ช่างอ้วนครับรับทำ
อู้มาวนเขาถึงที่นั่งโต๊ะ
งานให้ทั่วประเทศนะ
ครับงานปูนปั้นก็ทำใช่ไหมเห็น
นั่งหยัง เอาไปหาแม่มันเลยว่ามา
ครับ
แวบๆโอเค
ทำครับ
เอาไป
นะครับงานแบบ
งานปั้นพญานาค ปั้น
ไม่ยังไงอ่ะโอ้
งานสามมิติก็ทำคือแบบว่ารูปปั้นดินเผาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ รูปปั้น
คือว่าเขามาคุย
ปูนสด
รูปปั้นปูนสด
ในบ้านคือคุยในหน้าต่าง
งานปั้นพญานาค
ครับปั้นพญานาค
ปั้นพระพุทธรูป
คือคุยหน้าต่าง
ปั้นพระพุทธรูป
คือว่าเขาในบ้าน
เจ้าพระคุณ
อันปิดประตูนะครับอย่าเสียงดังมันเสียงมันเข่าคลิป
พระพุทธนะ
<laughs> ขออภัยนะครับแบบคลิปจับจูด
เจ้า
คือที่บอกเนาะ
ไป
<laughs> โอเคอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็
อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ครับตอนช่างของเราเนี่ยอยู่ที่อำเภอน้ำยืนเรานี้เองนะครับ
เออ ครับ
อยู่ซอย5เนาะก็
ข้างบ้าน
ถ้าคนแถวนี้จะมาติดต่อก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับโดยตรงเนาะโทรมานัดหมายล่วงหน้า
ใช่ หรือว่า ติดต่อ ทางเบอร์นี้ก็ได้
ครับผมส่วนถ้าเป็นที่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะคุยผ่านโทรศัพท์ได้ก่อนเนาะ
โทร ปรึกษางานเนาะ
ใช่ครับแล้วก็คุยรายละเอียดคืออยากม
รายละเอียดปรึกษางานีเขียนภาพพระเวสสันดรใช่หรือ
ครับผมอยากมีหลักฐานในการคุยเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรเงี้ยก็ขอ Facebook ขอ Line อะไรกันแล้วก็คุยกันในนั้นได้สโคปงานนั่นนี่ต่างๆภาพสเก็ตอะไรถ้าต้องการที่จะส่งให้ช่างเขาดูเป็น guideline เป็น
ภาพขาวดำก็ได้ ภาพเขียนภาพขาวดำก็ได้
ภาพเขียนก็ได้เป็นภาพ modern ก็ได้ไม่ใช่แค่ แบบ
ภาพงานอาร์ตงานออกแบบเรื่องดีไซน์นะ
ครับผมวรรณคดีอะไรอย่างนี้เท่านั้นเนาะโอเคนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่ช่างอ้วนมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะครับ
097
ครับ
014
ครับ
7106
โอเค
ช่างอ้วนนะครับ
ครับผมช่างอ้วนขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ